พอเข้าใจนะตรงนี้มีใครมีคำถามไหม นะ ถ้าไม่มีครูก็จะ ไปขึ้นประเภทของสถิติอันแรกก็คือ พรรณนาสถิติ พรรณนาสถิติชื่อก็บอกนะพรรณนาคงจะเชิงบรรยาย <laughs> นะ ก็จะมีสถิติที่เราใช้ก็คือการแจกแจงความถี่ การวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง และก็การวัดการกระจายของข้อมูล นะ ใครใส่ sound effect ให้อะไรเนี่ยเด็กแน่เลย <laughs> ก็จะแตกกิ่งให้ดูนะตอนนี้ครูจะพาดูต้นไม้สถิติของครู สถิติเชิงพรรณนาเนี่ยเมื่อกี้การแจกแจงความถี่ใช่ไหม ใครพอจะนึกออกว่าสภาพปัจจุบันในชีวิตปัจจุบันเราเนี่ยเราจะเจอทำสถิติประเภทนี้ นับความถี่ เมื่อกี้พูดอะไรพูดมาเลยไม่ต้องกลัวไม่กลัวผิดกลัวถูก ส่งกระแสจิต เดี๋ยวคุณจะส่งกระแสจิตสอนมัน <laughs> เมื่อก่อนเราจะเจอบ่อยเดี๋ยวเลือกเดี๋ยวเลือก จริงปะ เลือกตั้งเบอร์หนึ่งได้เท่าไหร่ ยกบัตรขานคะแนนขีดหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งเบอร์สองขีดขีดขีด เป็นความถี่ใช่ไหม ใช่ไหม ใครถี่เยอะคนนั้นได้เป็น <laughs> ใช่ไหม แต่ทีนี้ การที่ดูความถี่นะ เราสามารถดู ไปถึงร้อยละได้คือสัดส่วนของความถี่อันนั้นต่อ ทั้งหมดใช่ไหมค่าทั้งหมดที่เอามานับความถี่อันนั้นนะ ซึ่งนั่นเป็นสถิติตัวที่เบื้องต้นที่สุดง่ายที่สุด พวกทำโพลทั้งหลาย ใช้นี่ป่ะ ที่มันขึ้นจอทีวีทุกวันเวลาเป็นข่าวก็ใช้สถิติตัวนี้แหละนะใครทำเก่งๆเนี่ย ออกไปทำโพลได้เลย <laughs> นะ มาถึงตัวที่สองตัวที่สองคือตัวนี้ นะ คือ การวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง Central Tendency ครูไม่ใช่คำว่าค่าเฉลี่ยเพราะค่าเฉลี่ยเป็นหนึ่งใน การวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง เขามีอยู่3ตัวด้วยกันนะ คือค่าเฉลี่ย mean มีคนบอกลืมไปแล้ว นะ มัธยฐานหรือ median นะแล้วก็ค่าฐานนิยมหรือโหมด นะ บางคนนึกในใจอู้จำยากจริงครับผีขโมด ไม่รู้เห็นนะนี่อ่านใจคนแล้วเนี่ยมีคนอ่านผีขโมย เพราะฉะนั้นทั้ง3ค่านี้เขาเป็นค่าซึ่งวัด แนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางเขามีที่ใช้มีความเหมาะสมในการใช้ในแต่ละกรณีไม่เหมือนกัน นะ ส่วนตัวที่3ก็คือการวัดการกระจาย ในทางสถิติแล้วเราจะไม่ดูเพียงค่าแนวโน้มสู่ส่วนกลาง เราจะดูการกระจายของค่านั้น นะว่ามันมีการแกว่งไปแกว่งมาจากค่ากลางมากน้อยแค่ไหน เหมือนลูกตุ้มนาฬิกาเคยเห็นนาฬิกาใช่ไหมที่มันตึ้งตึ้งตึ้งอย่างนี้ใช่ป่ะ ถ้าสมมติมันนิ่งอย่างนี้คือเป็นตรงกลางถูกไหม แต่ทีนี้ค่าที่เราวัดได้เนี่ยมันจะมีการผันแปรมากกว่าค่านี้บ้างน้อยกว่าค่านี้บ้างคราวที่แล้วเราวัดไม้บรรทัดจำได้ใช่ไหม ลูกตุ้มนาฬิกาอยู่ที่เท่าไหร่นะ10เท่าไหร่นะจำไม่ได้18 จุดอะไรกัน เดี๋ยวมีคนจำได้ นั่นคือค่าที่มันตึ้งอยู่ตรงกลางใช่ไหมและที่เหลือนี่เป็นค่าที่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาใช่ไหมนั่นคือค่าที่มันกระจายไปตามตรงนี้นี่เองนะ ส่วนการวัดการกระจายที่ว่านี้มันก็จะมี ค่าพิสัย นะค่าพิสัย ค่าส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์หรือ quartile deviation พิสัยก็เรียกว่า range ในภาษาอังกฤษ แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน standard deviation ดูดีๆนะว่า ค่า3ข้าง3อันข้างล่างเนี่ย จะใช้คู่กับค่าวัดส่วนกลางข้างบน ค่าเฉลี่ยเราใช้กับอะไรใครจำได้มั่ง เอาละ อันบนใช้กับอันล่างสุด <laughs> ค่าเฉลี่ยจะใช้กับ standard deviation ค่ามัธยฐานใช้กับอะไร ค่ากลางอันกลางก็ใช้กับอันกลางนั่นแหละนะส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์นะค่าฐานนิยม ใช้กับอะไรโถมันไม่เหลือแล้วอาจารย์อันนี้ตอบผิดหนูก็บ้าแล้วใช้กับอะไร พิสัยใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่าใช้ผิดนะครูออกข้อสอบเนี่ยนะแค่ให้โยงไปโยงมาเนี่ยโอ้โหผิดหมดอะ <laughs> จับสลับคู่สับสนอลหม่านไปหมดทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องยากเลยอุตส่าห์วางตำแหน่งไว้สามารถลาก ได้เลยนะ นั่นคือสถิติ พรรณนา สถิติอีกประเภทหนึ่งนะที่เราจะต้องรู้ก็คืออนุมานสถิติ เด็กบางคนบอกว่าหนุมานสถิติสงสัยก็จะดูพลักพลามมากเลย <laughs> นะ หรือ inferential statistics เป็นสถิติ ที่แบ่งออกเป็น สองประเภทนะได้แก่สถิติพารามิติก กับ non parametric แล้วมันคืออะไรล่ะอาจารย์ สถิติพาราเมตริกนะ เป็นอนุมานสถิติที่ทำยังไง ต้องมีการอ้างอิงค่าสถิตินะคำนวณจากกลุ่มตัวอย่างถูกไหมไปสู่ค่าพารามิเตอร์ของประชากรนั้นนะ ใช่ไหม แล้วก็จะมีการกำหนดลักษณะเฉพาะของพารามิเตอร์การแจกแจงของกลุ่มตัวอย่างที่สุ่มมาได้ นิยมใช้กับข้อมูลที่มีระดับการวัดแบบ interval scale ใช่ไหม หรือมาตรวัดแบบอัตราส่วนหรือ ratio scale ซึ่งข้อมูล มีการกระจาย หรือการแจกแจงแบบปกติเป็น normal distribution ตัวสถิติที่นิยมใช้ในการทดสอบก็เป็น t-test f-test c-test หรือ ANOVA พวกนี้นะ กลุ่มนี้ มาดูสถิติ non parameter นะหรือ non parametric statistics บางคนบอกมันยากเหลือเกิน ก็เป็นสถิตินอนกับสถิตินั่งแล้วกันอะไรเงี้ย <laughs> ไม่รู้ นะ อันนี้ก็คือข้อมูลทุกชุดเนี่ยมันไม่ได้มีการกระจายหรือว่ามีมาตรวัดเหมือนกัน สถิติพวกนี้จะใช้กับข้อมูลหรือตัวแปรซึ่ง ไม่สามารถใช้ สถิติพาราเมตริกได้ ก็มีระดับมาตรวัดเป็น นามบัญญัติหรือ nominal scale หรือมาตรวัดแบบเรียงลำดับหรือ ordinal scale ซึ่งข้อมูลไม่ได้มีการแจกแจงปกติ ดังนั้นความน่าเชื่อถือของสถิติ non parametric จึงดูเหมือนจะน้อยกว่าสถิติ parametric แล้วก็สถิติ non parametric ก็นิยมใช้ ทดสอบสมมติฐานที่มี 2 ชนิดก็คือ chi-square กับ correlation coefficient มาใส่อะไรให้เนี่ย เขากลัวเด็กหลับมั้งแต่ครูจะหลับ <laughs> นะ เพราะฉะนั้นสถิติ inferential statistics หรือสถิติอ้างอิงนะ ก็จะเป็น parametric กิ่งบนเห็นไหมครูแตกให้ดูกิ่งล่างก็จะเป็น แบบ non parametric นะ และในกิ่งบนจะเป็นยังไง ก็จะมีการแจกแจงแบบ T หรือ T test นะ การแจกแจงแบบปกติมาตรฐานหรือค่า C test แล้วก็การวิเคราะห์ความแปรปรวนหรือ ANOVA การแจกแจงแบบ T ก็ยังแตกออกเป็น3กลุ่ม ประชากรกลุ่มเดียวเป็น one sample T หรือ ประชากร2กลุ่มที่อิสระต่อกัน เป็น independent sample T test แล้วก็ประชากร2กลุ่มซึ่งสัมพันธ์กันหรือที่เรียกว่า pair sample T ซึ่งเราจะได้เรียนละเอียดต่อไปในครั้งหน้าจะได้ลงปฏิบัติฝึกปฏิบัติ ส่วนกิ่งล่างก็จะมีการแจกแจงแบบ chi-square แล้วก็ สัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ ให้ดูภาพรวมทั้งหมดก็จะเห็นว่า กิ่งทั้งหมดต้นไม้ที่จะเรียนในคอร์สนี้ และเราจะมีองค์ความรู้ ประมาณภาพนี้แหละนะ ออกไปใช้ในการทำ thesis ของพวกเรานะ ครูเองเนี่ยจะสอนครอบคลุม ในทุกกิ่งยกเว้นกิ่งสีชมพูข้างล่าง นะ ซึ่งอาจารย์ธนัทจะเข้ามา สอนพวกเรานะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจว่าอะไรมันเยอะแยะขนาดนี้อาจารย์ เราเรียนอาทิตย์ละเรื่องละเรื่องละเรื่องเดี๋ยวจบ แล้วก็เรียนละเอียดนะลงมือปฏิบัติ มี Data File ให้ ทดลองฝึกในห้อง แล้วก็มีการบ้านเป็น Data File อีกเซตหนึ่งให้กลับไปทำมาส่ง ไม่ต้องทำท่าหนักใจ ทำท่าเหมือนแบบแบกภูเขาเลยนะเนี่ย <laughs> หนูไม่รู้ค่ะ หนักใจไหมถึงตรงนี้มีใครหนักใจอะไรบ้าง ไม่หนักใจนะ เพราะว่าเราจะได้ความรู้เต็มเปี่ยมเลยนะดูรูปเมื่อกี้เนี่ย <laughs> นะ มาทบทวนกันนิดนึง พวกเราเข้าใจคำว่าสถิติมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยว นี่เก็บข้อมูลยังไงคะ
เก็บข้อมูล ดูว่าเราจะยิ่งมากยิ่งดีพูดง่ายข้อมูลแต่ว่าความเป็นไปได้การเก็บนี่จะต้องมีอุปสรรค
มีอุปสรรค นั่นก็คืออันนี้จะอยู่ในแบบที่สองเนาะมีการเก็บรวบรวมข้อมูล เอาสถิติง่ายๆเลยเคยดูทีวีเคยดูกีฬาไหม ใครนักเทนนิสหญิงตัวดำๆอ่ะ รู้ไหมลูกเทนนิสเขาอ่ะความเร็วเนี่ยประมาณนะถูกหัวคู่นี่เละเลย180หรือเกือบ200อ่ะ นั่นคือสถิติแบบหนึ่งแต่นั่นเป็นการ record ตัวเลขเพื่อที่จะได้รู้ว่าเคยมีคนทำสูงสุดไว้เท่าไหร่ ถ้ามีใครมาทำลายตรงนั้นลง ใช่ไหมก็จะรู้ว่า มีคนตีได้แรงกว่านั้น หรือแม้กระทั่งว่ายน้ำหรือวิ่งก็มีการเก็บสถิติอันนั้นเป็นสถิติแบบพื้นฐานจริงๆเลยคือเก็บค่าตัวเลขที่มีการ record เอาไว้เพื่อที่จะได้เป็น benchmark ว่าคนต่อไปจะทำลายสถิติ จะต้องทำได้เกินกว่าที่เคย record เอาเร็วๆนี้แล้วกัน ปั่นปั่นปั่นใครไปปั่นมามั่งเนี่ยผู้ปั่นทั้งทีวี ปั่นเพื่อ Bike for mom หรือ for dad ที่เป็น record ใน Guinness Book อ่ะ น่าจะ for mom เนาะ Bike for mom เคยมีคนปั่นเยอะแต่ไม่เยอะเท่า ที่ record ไว้ของไปทำลายสถิติซะแล้วนะนั่นก็คือความหมายของสถิติแบบที่ทั่วๆไปที่คนเข้าใจนะคือจำนวนหรือค่าของข้อมูลที่เราเก็บเราคำนวณได้ ส่วนสถิติอีกแบบหนึ่งนะ เป็นสถิติที่เกี่ยวข้องกับวิชานี้แหละก็คือ เป็นระเบียบวิธีการทางสถิติที่เราได้มาจากการเก็บรวบรวมข้อมูล เริ่มเยอะเริ่มเยอะ <laughs> อันนั้นเก็บแค่ตัวเลขตัวเดียวก็เสร็จแล้วถูกไหม เขามาสิมีจักรยานกี่คันไปปั่น ซาเล้งเกี่ยวก็ไม่รู้ <laughs> นะ แต่พอเป็นระเบียบวิธีการทางสถิติจะต้องมีการเก็บรวบรวมข้อมูล รวบรวมนี่แปลว่าต้องเยอะใช่ไหมที่จะรวบรวมมาได้ใช่ไหมเก็บมากกว่าค่าเดียวล่ะเยอะละตอนนี้นะ แล้วทำยังไง เก็บมากองไว้ค่ะอาจารย์ กองไว้ก็ไม่จบสินะ ฉะนั้นก็ต้องมีการวิเคราะห์ข้อมูล ถูกไหมแปลผลข้อมูลแล้วก็นำเสนอข้อมูลถ้าจำทำไม่ครบถ้วนกระบวนความทั้ง4อันนี้แล้วก็ จบยากนะ จึงเป็นเหตุว่าในวิชา592เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับความหมายที่2มากและจะต้องทำให้มีความเชี่ยวชาญเลยนะถ้าพวกเราทำไม่ได้ก็เป็นเรื่องยากที่จะจบเพราะหมายความว่า จะไม่มีบทที่4ผลการวิจัย <laughs> นะ เพราะจะมีบทที่4ได้มันต้องไปเก็บข้อมูลมาวิเคราะห์ข้อมูลมาแล้วก็มาเขียนแล้วก็มาแปลผลแล้วก็นำเสนอ นะบทที่5ก็ไปสรุปแล้วก็ discussion มั้งถ้าครูจำไม่ผิดนะ ค่อยๆเดินครูจะพาเราค่อยๆเดินถ้าครูสอนเร็วไปยกมือทันทีเลยนะถ้าตามไม่ทันเพราะเป็นคนพูดเร็ว เรามาดูก่อนอันนี้ครูมาจากเรื่องอาจารย์ธานินไปเปิดดูชอบมากเลยตลกดี <laughs> เป็นการ์ตูน ประชากรของเรานะ คุณลักษณะของประชากรนี่เขาเรียกว่าเป็นค่าพารามิเตอร์มันก็แล้วแต่ว่าเป็นเรื่องอะไรนะถ้าเป็นเรื่องของค่าเฉลี่ยก็คือตัวมิวคล้ายๆตัว M อะแต่ว่าหางข้างหน้ามันยาวนะถ้าผู้สวเนี่ยจำยากก็เรียกว่ามีมิวเซเว่นก็ได้ <laughs> จะคุ้นเคยนะ ประชากรของเรามีเยอะไหมดูรูปเทียบรูปซ้ายกับรูปขวา เยอะกว่าเนาะเพราะฉะนั้นศึกษาไม่หวั่นไม่ไหว ทำยังไง สุ่มตัวอย่าง sampling มานะก็ได้กลุ่มตัวอย่างมาใช่ไหมก็เป็น sample เป็นค่าใช้ค่าสถิติเพราะฉะนั้นเราจะประมาณค่าเฉลี่ยใช่ไหม x bar เพื่อที่จะไปอธิบายค่ามิวที่อยู่ฝั่งโน้นใช่ไหม นะ ก็ได้ตัวแทนมาแต่นี่ครูบอกว่าตัวแทนเนี่ยมันได้มาแต่กุมารลากับกุมารี <laughs> ได้มาแต่เด็กๆนะก็ไม่เป็นไรอันนี้เป็นแค่สัญญาให้เข้าใจว่าเราไม่ได้เอามาทั้งหมดเราสุ่มมานะ แล้วก็ จะต้องมีการสรุปอ้างอิงกลับไป หลังจากที่เราศึกษากลุ่มเด็กสองคนนี้นะเก็บข้อมูลจากสองคนนี้ เราก็จะอ้างอิงกลับไปที่ประชากรกลุ่มใหญ่ได้ เช่นว่าตอนต้นชั่วโมงครูพูดถึงว่าประชากร เอาแค่กำแพงแสนอะไรกันนิสิตกำแพงแสนใช่ไหม ใช่ไหมมีกี่พันคนก็ไม่รู้นะก็ไปสุ่มมาอย่างดีเลยก็ได้มาเป็นเหลือสองคนนี้ฝั่งนี้ อุปมาอุปไมยเสร็จแล้วครูก็ศึกษา เด็กกลุ่มที่สุ่มมาเนี่ย แล้วได้ผล ยังไงก็จะอ้างอิงกลับไปที่ ประชากรทั้งหมดของอธิบายคุณลักษณะของ นิสิตวิทยาเขตกำแพงแสนได้ สถิติตัวแรกที่พวกเราควรจะ รู้แล้วก็ต้องทำเป็นเลยเพราะว่าหลายคนทำเป็นนะไม่ใช่เรื่องยากเลยนะแล้วสมัยนี้ง่ายมากเพราะว่าเรามีอะไรโปรแกรม สะดวกมากเลยนะ เพียงแต่ว่าคนไม่เข้าใจว่าโปรแกรม อะไรนะให้เอาพุตออกมาอ่านไม่ถูกเลยจับอะไรตรงไหนอะไรต่างๆนะแต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะชี้ให้ดู ข้อมูลที่เราเก็บมาเนี่ย เอาอะไรดีห้องนี้ เอานั่นมีคนแนะนำแล้วเอาอายุ ถามอายุไม่ว่านะถามน้ำหนักเครื่อง <laughs> เอาอะไรก็ได้ มีคนเริ่มมองออกแล้วเอาเป็นว่าถ้าเรามีเซตของข้อมูลไม่ว่าจะเป็นอายุเป็นส่วนสูงเป็นน้ำหนักก็แล้วแต่นะ เวลาเราเก็บมาเนี่ยเราเก็บมาคนที่1 2 3 4 5ข้อมูลเขา มันจะมีการกระจายแบบ เรียกว่าอะไร กระจายกระจายถูกไหม ใช่ไหมมันไม่ได้เรียงตามอะไรสักอย่างนะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการจัดการนะ โดยการเอาข้อมูลเนี่ย มาจัดเรียงนะ เพื่อที่จะนับความถี่ เหมือนที่ครูบอกว่าเวลาที่เลือกตั้งเห็นไหม คนที่เบอร์หนึ่งได้กี่คะแนนก็ขีดขีดขีดคนสองได้กี่คะแนนเบอร์สองได้กี่คะแนนก็ขีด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  เราก็จะได้ความถี่ออกมา ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นเราจะไม่มีวันเห็นเลยว่าใครได้กี่คะแนนและใครจะได้เป็น จริงป่ะนะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นวัตถุประสงค์ว่าเวลาที่เราทำความถี่เนี่ยเราจะเห็นภาพรวมของการแจกแจงของข้อมูลเป็นระบบ แล้วก็เอาผลไปใช้ได้ด้วยนะ ทีนี้มันก็จะมีอยู่ว่าถ้าเกิดคะแนนมันถี่มากแล้วมันกระจายเยอะมากเลยนะ แทนที่จะนับเป็นแค่คนละหนึ่งละหนึ่งละหนึ่ง เราอาจจะต้องจัดกลุ่มคน นะเช่นเมื่อกี้เขาบอกอายุใช่ไหม โอ้ยเอาคนละอายุสิอาจจะได้50มี1คน49มี1คน <laughs> แต่ถ้ามันกระจายเยอะเราอาจจะเป็นช่วงใช่ไหม ช่วงๆนะ ไม่เกี่ยวกับหลินปิงอะไรหลินบุยนะ แล้วก็ต้องแบ่งเป็นช่วงนะ เพื่อที่จะให้มันเป็นกลุ่มของอายุไม่กระจัดกระจายมากแล้วก็ทำให้เราเห็นภาพนั้นนะ ก็อันนี้แสดงว่าพอเข้าใจ ก็มีคำแนะนำว่าถ้าเกิดมันห่างกันเยอะนะสูงสุดต่ำสุดห่างเกิน25ก็จะเป็นกลุ่มเถอะนะจะเป็นกลุ่มเท่าไหร่ก็อยู่ที่วิจารณญาณของนักวิจัยอยู่กับเรื่องที่จะทำนะ เวลานำเสนอก็คือ ความถี่เรานำเสนออะไร จำนวนคน ร้อยละ ตอนหลังเนี่ยเรามี Excel เราสามารถทำแผนภาพได้ง่ายจะตายจะทำเป็นกราฟแท่งทำเป็นภาพทำเป็น เส้น กงนี่ภาษาโบราณนะกงภาษาไทยเนี่ยภาษาอังกฤษแปลว่า pie chart แปลว่า อะไรกราฟวงกลม <laughs> ตอนแรกครูอ่านเจอกงครูงง <laughs> เก่งงงไปพัก เพราะ